สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอาผึ้งกันนะครับ ผึ้งโกนครับผึ้งโกน ไปดูกันเลยนะครับ
เราเตรียมตัว
ตามมาครับตามมา
ตามไปตามไป
นี่นะครับ ก่อนอื่นเรา จะต้องเอาฝาข้างบนนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับรูที่มันเข้าออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละครับ มา เราจะยกออกมาก่อนนะครับ เอา เราต้องงัดฝาออกก่อนนะครับ ดูครับว้าว จากนั้นเราก็ค่อยๆออกมานะครับ
กินแค้นไปพอมจะเดียดอิน
ชัยสิริก้มลงหน่อย
แล้วเต็มห้างพอ อืม
จากนี้เราก็ใช้มีดนะครับแซะแซะแซะนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ
ที่การห้างเจ๊ทั้งไทย หลายเลย
จากนั้นไปก็ล้วงเลยนะครับ
เตรียมตัว
แหละ
เป็นน้อยเลยเขาไม่อยากนะน้อยเยอะกว่าหูโยกเลย เป็นอยู่
ได้ครับผม
เอาแล้วสุดยอดแล้ว
ดูครับดูครับ โอ้ น้ำล้วนๆครับน้ำล้วนๆ
กูจกเลยอ่ะ ดู มันเป๊ะกันนั้นมาละเดี๋ยวนะ ไข่มา ไม่ไข่เปล่า ไม่ไข่เปล่า
ประคองด้วยนะคะชัยสิริจะตกแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ น้ำปลา ปลาลูก มันก็ใส่มันเลย
อืม
ใส่กันเนาะ
นี่สองชั้น สองชั้น
ตัดแหน่เลยด้วย
เขาเกินกันเนาะ เขาเกินกันเนาะ
มันใหญ่มากเลยครับหั่นกันหั่น
เขาครึ่งก่อนมันเยอะ
เนาะ
ปัด กินกินไม่พอพูด
นี่ก็ของแม่แล้วครับ
อะไรไม่รู้เขาเงือกดู
อืมเอ๊ะมันจะกินหรอ หมด
อะไรไม่รู้ฉันเงือกดูเลย
ต่อโดนกะ
หลังมือ
อืม
ออกนัก
ฮักนี่
เออ
มันใหญ่มากเลยต้องหักเลยนะคะ
โอ้นั่งคนหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่มันออกดิ ถ้าแม่แม่ ดู ว่าท่านจะต้องแล้ว
ปาดหรอก
พัดพัดเติม
กำกำกำพูดกำกำพูด พัดพัดแม่
ไปไปไป
อุ้ยอุ้ยเออมันเตอะ
ดูแม่เหรอ
อันนั้นเอาไปเอาเขาแผงน้ำ
ไม่ใช่ โอ้ดูโอ้เห็นมันแล้ว
ดอก
เป็นปาดสิได้เอาเอาปาดนี่เนาะ
อ๋อมันหนอกว่าจ้ะมันหนอกว่าจ้ะ
เอาออกเลยตุ้มใจกันสองคนเลยก็ได้
หนอกจะหอยอย่าง ละ
มาโชว์สิ
พัดกันสู้หน่อยอ่ะ
โย่ใช้สิริหันมาทางนี้สิ ว้า
เนาะ
โอเค ตัดเลยค่ะ
คือ
ทำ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 น้ำใส่ให้ก่อนเนาะ
เออแล้วนำไปเลย
มันใส่แป๊บหนึ่งครับ เอา แป๊บนึง ว่าไง
อืมอืม
หักสองอันก็
สองกองกันเนาะ สองเนาะ
เออ
ใส่
เฮ้ยเสียว
พัด ดินหน้าดินหลัง โอ้น้ำหัวฉันฉันไม่ให้ฉันไม่ให้กันนะเนี่ย เอาแม่ปาดอันนี้
อ้าว
แค่นั้นไอ้จุ๊บมันจุ๊บหัวมันเนาะ ปีหน้าก็มาอยู่ใหม่เลย แต่ว่า
มันสองเนี่ย
สองเลย
เป็นแค่ไหน
เจสิริช่วยประคอง
ไปออกไปออกไป
หลังไม่ก็ตัว
โอ้
ก็หาปีน
เนี่ยอะไรกันนี่
เอาแก้วไปกิน
มา เออนั่นเลย
ให้แต่แค่ แต่มันเป็นน้องน้องให้นะ
อืม
ต้องเอาอีกอะเว้ยเดี๋ยวไหน
มีนี่เนาะได้กับว่า
นี่ก่อน
นี่ก่อนนะ
นี่ก็
เออมาเลย
เอานั่นสอบบ่มีดบ่ มีดเสะเอา
ติดกัน
ที่ดอก
อย่าลืมหันมาทางนี้ค่ะ
อืม
ตัวเป็น
เอา นี่นะครับ พอเรา เอาเสร็จปีนี้แล้วนะครับเราก็ปิดฝาแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ปีหน้าเราก็มาเก็บใหม่ครับ
เจ้าทำอะไรมันเลย เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม จากนี้เราก็จะเอาน้ำหัวมานะครับใส่ใน ผ้าขาวบางนะครับ เพื่อกรองนะครับแล้วก็มัดห้อย มัดห้อยให้มันหยดลงในถุงพลาสติกนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ มาดูครับที่เราทำไปแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆครับ
มีความเป็นอย่างกัน
นี่นะครับ มันก็จะได้น้ำอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็จะค่อยๆหยดลงไปนะครับ ไม่ได้บีบนะครับไม่ได้บีบปล่อยให้มันหยดลงธรรมชาตินะครับ จากนี้เราก็ นำน้ำผึ้งนะครับไปใส่ขวด บรรจุขวดนะครับแล้วก็พร้อมขายนะครับสนใจสั่งได้ครับ